ขอเชิญร่วมงานทำบุญฉลองอายุวัฒนมงคล พระครูประสิทธิ์บุญญโชติหลวงปู่ตุย ครบรอบ 83 ปี ณ วัดใหม่จำปาทอง ตำบลนิคมสร้างตนเอง อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี กำหนดงานในวันพุธที่ 26 และวันพฤหัสบดีที่ 27 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 มหรสพสมโภชดูฟรีชมฟรีตลอดงาน เริ่มงานวันพุธที่ 26 กุมภาพันธ์ งานในภาคกลางคืน ชมการแสดงของเด็กนักเรียนวัดใหม่จำปาทอง และพบศิลปินสุดยอดนักแหล่ของเมืองไทยทศพลหิมพานต์
โอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช่าง พี่นาคอสั่ง เอก
พักเลยพักเลยพัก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 
อะไรแล้วพ่อ
ถ้าอย่างนี้สบายมาก ถ้าอย่างกิ้งก่ากิ้งกือพ่อร้องไม่ได้อะ ถ้าตามสไตล์พ่อเนี่ยสบายเลย
เอาตามสบายเลยพ่อ
เอาสไตล์พ่อแล้วกันนะจ้ะ เอ้ยโอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช้าง พี่นาขอสั่ง
ปะทะผู้ใหญ่คำเกิง
งานมีจังสตุ้งสตางค์ก็ไม่ค่อยมี จัดงานได้งานดีโอ้ยเงินบ่มีใส่ซอง ผมเป็นผู้ใหญ่มานานสุดแสนเบิกบานจริงนะพี่น้อง นายกกำนันผู้ช่วยอบตสจอีกด้วยเจอซองนอนป่วย ไม่อยากจะมอง
วันพฤหัสบดีที่ 27 กุมภาพันธ์ เวลา 10 นาฬิกา พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ เวลา 11 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ งานในภาคกลางคืน คืนวันพฤหัสบดีที่ 27 กุมภาพันธ์ พบศิลปินสาว สุดาศรีลำดวน
คนอื่นยังไงไม่ทราบแต่ฉันต้องสวยขนาดสวยปลั่งกระทั่งนอน ออกจากบ้านไปไหนมาไหน จะใกล้หรือไกลสวยไว้สวยไว้ก่อน ใจงามนั้นก็อยู่ที่คน คนงามนั้นก็อยู่ที่แต่งถึงรถจะติดฝนตกฝนแล้งเศรษฐกิจจะแห้ง
และน้องพึ่งบึงสามพัน
อย่าเซดดีกว่าว่ากลับมาหาด้วยความหวัง ดีที่ไปแล้วมาท่านี้เหมือนเจตนาจะมาเยาะเย้ยกองความหวังดีของพี่เอาไว้ตรง นั้นเลย รักกันมานานแล้วเอ่ยไม่เคยสบายใจ
ปากหาผู้ใหญ่คำเกิด
ใหญ่แค่ไหนยังเล็กกว่าเมีย เป็นมาเฟียยังกลัวเมียได้ ตำรวจทหารข้าราชการใดๆกำนันหรือว่าผู้ใหญ่ความใหญ่ยังไม่ถึงเมีย ออกนอกบ้านเบิกบานเหลือเกินแสนเพลิดเพลินจริงๆนะนี่
ทั้งสองคืนสนุกสุดมันกับสุดยอดรำวงย้อนยุคคณะดงจำปามิวสิก
ในแบบฉบับของรำวงย้อนยุคนะครับ รอบที่หนึ่งจัดให้คุณด้วยงานเพลงรำเต้ยครับ ขอเชิญมิตรรักและนักรำสู่ด้านหน้าเวทีได้เลยนะครับ
แค่เฉพาะข้างบนนะฮะข้างล่างยังไม่ต้อง
อ๋อ นานนะครับ เอา สวยก็จริงนะสาวขาวแล้วก็จริงนะน้องแม้นมีทองแล้วจะให้เจ้าแต่ง ครั้นแล้วมาถึงยามแรงจะพาน้องแต่งตัวเดิน
เลินก็จริงนะน้องไทยป้องก็วางอามสมคิ้วต่อก็ยังแถมข้อกลมห่างตาและคมมันจะบาดใจชา
ทุกคืนร่วมบุญลุ้นโชคกับล้วงไหการกุศลลุ้นรับของรางวัลมากมายเปิดจองร้านค้าวันอังคารที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 ติดต่อคุณพรชัยโทร 0895401746 อย่าลืมและอย่าพลาดเที่ยวสนุกได้กุศลหนทางสะดวกสบายในวันพุธที่ 26 และวันพฤหัสบดีที่ 27 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ขอเชิญร่วมงานทำบุญฉลองอายุวัฒนมงคลพระครูประสิทธิ์บุญญโชติหลวงปู่ตุยครบรอบ 83 ปีณ วัดใหม่จำปาทองตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี
ศาสนา สอนใจใครๆจะค้านเหมือนเป็นเช่นธนาคารเปิดบริการทุกท่านทั่วหน้า โปรดเธอตั้งใจ ฝากบุญไว้เป็นทุนนุนพา สร้างบุญสิคุณทั่วหน้า ไม่ช้าผลบุญจะตอบแทน มันสะสม เนื้อบุญเป็นทุนเข้าไว้ ทางข้างสร้างทรัพย์ภายใน สถิตกลางใจให้บุญแนบแน่น ปลูกจิตศรัทธายึดศาสนา ไว้เป็นหลักแกนจันลงไว้ให เป็นแก่น แกนใจของไทย